ห่วย เป็นจั่งใดน้อ พ่อเสี่ยวกับแม่เสี่ยวนี่ คือว่าสิมานี่มันสวยแล้วเด้นี่ ห่วย จั่งใดน้อนี่เนาะ
ไป อุ้ย
ไสล่ะเฮ้ย
โอ้ย
ซ้ำสิมาฮอด
อุ้ย
ก็ละถ่าอยู่แต่เหิงแล้ว
จะแม่นรถติด
ซ้ำสิมาฮอดแหม อุ้ย หลงบ้าน
ห่วย บ่ได้มาโดนปานนั้นบ่เฮ้ย
โอ้ย บ่ได้มาโดน หลงทางติล่ะเฮ้ย เป็นจั่งใดโตสำบายดีบ่
สำบายดีอยู่นั่นแหล้ว
เขาเฮ็ดหนทางใหม่ก็เลยหลง
หลงทางแยกทางเข้า
เออ
ไสล่ะพ่อเสี่ยวเฮาไปไสล่ะเฮ้ย
โอ้ย พุ้นยายขี้ไก่อยู่หน้าพุ้น
โอ้
ไปติล่ะ
โอ้ย บอกว่าให้ไปยายขี้ไก่ว่าซั่นเนาะ
พุ้นติ อยู่ท่งอยู่ท่าพุ้นติเฮ้ย
โอ้ เสี่ยวมายามส่วนเสี่ยวไปยายขี้ไก่
โอ้ย
โอ้ย
มัน
ข่อยมาก็บ่ได้มาดนดอก เพราะว่าข่อยฟ้าวอยู่ เพราะว่า
เออ ฟ้าว
บ่ได้เอาอัน
ว้าย ก็สิฟ้าวแท้
บ่ได้เอาควายเข้าฮ่ม มื้อนี้แม่ใหญ่บ่อยู่
แม่เฒ่า
เออ ยายน้ำบ่อยู่ มื้อนี้ก็เลยสิฟ้าว
เออ
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวเมือนี่กำลังบ่ทันสวยอยู่ จักหน่อยก็จะเมือ
คือสิบ่ได้อยู่กินข้าวกินน้ำนำดอกเด้อแม่เสี่ยวเอ้ย แต่ว่าข่อยก็สิกลับเร็วเลยล่ะ
เออ เฮาก็สิพากันกลับแล้วล่ะ
สิกลับ
มาก็มาสร้างฟ้าวแต่น้อบัดนี้
ก็ยังว่าคันบ่ว่านัดกันไว้ก็สิบ่ได้มาได้เฮ้ยมื้อนี้ ย้านควายตาย แดด
พ่อเสี่ยวสิเมือแล้วบ่ซั่น
เฮาสิว่าจั่งใดล่ะเฒ่า
ก็สิเว้าตามความจริงตั๋วเฮ้ย ก็จั่งว่าสิเสี่ยวกัน จะไปปกปิดมันเฮ็ดหยัง บอกมันตามความจริงโลดเฒ่า
อุ้ย กะอันสองสามมื้อแล้วล่ะเฮ้ย
อิหยังก็เฮ้ย
กะสองสามมื้อละล่ะโดนๆ
เออ
เทื่อนึงนะเฮ้ย
สองสามมื้อเทื่อนึง
เออ
บ่
เออ
อิหยังเนาะ สองสามมื้อเทื่อนึง สิเมือติ
ก็สิแล้วล่ะ สองสามมื้อเทื่อนึง
บ่ได้ว่าจั่งซั้น
เอ้า
แน่
สิเมือเดี๋ยวนี้บ่
ไม่
ไว้
สิมาสิเดี๋ยวนี้ใหญ่จั่งใดล่ะเฮ้ยหมอ
ข่อยก็อยากอายเจ้าคือกัน
เออ เฮาก็อยากอายโตคือกัน
โอ้ย มันบ่แม่นจั่งซั้น
แนวใดกะซั่น
สิเมือเดี๋ยวนี้สิเอาบักไม้ให้
ไม่ เฒ่า
ห่วย มาสร้างว่าแท้เฒ่า
คือสิหานล่ะเฒ่า บักไม้ก็อยากได้อยู่เด้ล่ะเฒ่า
โอ้ย ข่อยบ่กล้าดอก ข่อยอยากอายเพิ่นแหม สิมาสิหยังยามนี้ อย่าเป็นบ้าบ่เฒ่า โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ แม่เสี่ยวก็ได้ โพดโพแฮงเจ้า
บ่สิเมือยามนี้กะสิบ่ให้แน่บ่เฒ่าเอ้ย มันมาสิหานกลางเว็นเด้นี่เฮ้ย
อุ้ย มันบ่แม่น คันสิเมือบ้านตอนนี้น่ะ สิเอาบักไม้ฝากนี่
สิเมือบ้าน
สิเมือบ้านนี่
สิเมือบ้าน โอ้ย สิเมือบ้าน โอ้ ใครแน่คันนั้น โอ้ คันสิเมือบ้าน
สิเมือบ้าน สิเอา
เออ ขอบใจหลายๆ เสี่ยว ขอบใจหลายๆ
โอ้ยเนาะ
แล้วว่าสิเมีย สิเมียเนาะ
ไปฮอดไสเดี๋ยวนี้
เอา จักแล้ว ก็จักแล้วเนาะ คันว่าอันนั้นแน่ เฮาก็คิดไปทางนั้นแน่ล่ะเฮ้ย อันนั้นโดนๆ พ้อเทื่อนึงน่ะนะ มันก็คิดแน่
โอ้ย ไป ไปเฒ่าไป
เอาเมือก่อนเด้อ เฮ้ย เมือก่อนเด้อ เฮ้ย มันสิค่ำ เมือก่อน
จังได๋จะมาว่าจังซั่นเนาะบาดนี้ เว้าแล้วว่าสิเมีย เพิ่นว่า โอ้ย สองสามมื้อเทื่อเพิ่นว่า คือกันนั่นล่ะซะ